กระทรวงมหาดไทยเร่งขับเคลื่อนนโยบายสำคัญโดยเฉพาะศูนย์ดำรงธรรมหลายจังหวัด แก้ปัญหาความเดือดร้อนและสนองต่อความต้องการของประชาชนได้เพิ่มขึ้น การประชุมผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของคสช.ได้มีการซักซ้อมแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และประชุมเชิงปฏิบัติการการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรม เพื่อร่วมกันจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์ดำรงธรรมมิติใหม่ ตามนโยบายคสช.นายประวัติ ถีถแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกล่าวว่า ตั้งแต่เปิดศูนย์ดำรงธรรมมากกว่า 1 เดือน มีประชาชนมาใช้บริการเกือบ 3,000 คน เป็นเรื่องทะเบียนราษฎร์การแจ้งปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ ซึ่งจะบูรณาการในทุกเรื่องเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาของประชาชนมีประสิทธิภาพมากที่สุด ด้านนายชนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พอใจผลการดำเนินงานกว่า 1 เดือนที่ผ่านมา โดยทางจังหวัดได้เน้นการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบของประชาชน มั่นใจประชาชนที่เข้ารับบริการจะได้รับความเป็นธรรม และรวดเร็วในการแก้ไขปัญหา ทางจังหวัดยโสธรได้เร่งแก้ไขปัญหาราคาข้าวให้แก่ชาวนาอย่างเร่งด่วน โดยได้รับความร่วมมือจากโรงสีในการรับซื้อข้าว